สวัสดีนะครับ เราก็มาต่อกันจาก EP ที่แล้วเหมือนเดิมนะครับ ก็ มาดูที่ตัวแอปนะครับ เราก็ทำการเช็คตัว Order เหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่หน้า Position นะครับ ดูว่าวันนี้ Order match ไหมนะครับ ก็ Order ไม่ match เลยนะครับ ทีนี้ถ้าตาม CLOSE SYSTEM นะครับ เราก็ต้องคีย์ Order เหมือนเมื่อวานนะครับ ก็คือ Order buy เหมือนเดิมนะครับ 9.49 15,200 เนาะ buy Order sell ก็ 9.89 นะครับ 1,600 เนาะ แต่ว่าทีนี้เราจะต้องมาบันทึกตัว position ก่อนนะครับ ก็ไปที่ตารางตัว Google Sheet เหมือนเดิมนะครับ ก็วันที่ 11วันที่ 2 เดือน 11 นะครับ position ก็เท่าเดิมนะครับ 2 1 3 100 9.83 นะครับ มีแคสนะครับ 3033 305.34 ก็คีย์ออเดอร์เหมือนเดิมเลยนะครับ ออเดอร์เหมือนเดิมก็คือ buy 9.49 นะครับ 9.49 15,200 ไม่งั้นก็กลับมาดูตัว position ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ 15,200 Order sell ก็เหมือนกันนะครับ Order sell ก็ 9.87 นะครับ 1,600 ก็ทำตาม CLOSE SYSTEM เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตั้ง buy ตั้ง sell ตามโซนตั้งแต่แรกที่เราวางเอาไว้นะครับ ทีนี้ถ้าใครแบบอยากดูรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ อาจจะไปดูของพี่ต้านก็ได้นะครับ จะเป็น MUDLEY โทรจัน 8 นะครับ จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับ ว่าทำไมเราจะต้องวางโซนเดิมไว้ หรือโซนเดิมที่เราวางไว้มันทำไปเพื่ออะไรนะครับ จะได้เข้าใจระบบมากขึ้นเนาะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ครับ เราแค่แบบมาเคลียร์ออเดอร์ไว้เหมือนเดิมเฉยๆนะครับ ก็สวัสดีนะครับ
คลิปต่อจากนี้ทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นพอร์ตจำลองทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นพอร์ตจำลองในคริปโตวินเหตุผลที่ว่าทำไมผมไม่เอาพอร์ตจริงมาเทรดให้ดูเลย เพราะว่ามันผิดกฎกลตนะครับ ผมจะโดนฟ้องทางแพ่ง เพราะว่าผมชี้นำราคาหุ้น คือแล้วพอร์ตที่อยู่ในคริปโตวินล่ะ ตัวหุ้นที่เลือกมา มันจะไม่เกี่ยวกับพอร์ตจริงของผมเนาะใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ เพื่อทำให้คุณเข้าใจว่าวิธีการในการเทรดมันเป็นยังไงเนาะ คือหุ้นที่เลือกมันไม่เกี่ยวข้องกับผม แล้วก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตผมด้วย ก็ส่วนสุดท้ายนะครับ การลงทุนเนาะมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน